ปวดปลายอีกแล้วครับผมพ่อใหญ่เม่งครับผม <laughs> สวัสดีครับผม พี่น้องครับมื้อนี้ท้องฟ้างามขนาดครับผม อากาศก็เย็นพอดีพอดีครับ มารายงานตัวยังมื้อเช้าอากาศเย็นพอดีครับ หลังจากที่ ง่ายไหลงมาครับผมหมู่บ้านนี่ พาพี่น้องมาติดตามว่าสิมีปลา หลงเข้าไปจักตัวบ่ครับน้ำลดน้อยหนึ่งครับผมพี่น้อง มื้อนี้น้ำลดน้อยหนึ่งเออน้ำปักโอ้ ข้าจิทางออกกระยัน ขี่กระโมยย่างง่ายครับผม <coughs> มา ไปรุ่นน้ำกันครับ ปลากระโดดเป็นไงมีจัดครับผมปลากระโดดบ่มีจักตูบัดนี้ น้ำลดนะครับผม มื้อนี้น้ำลดหลายครับบ่แน่ครับผม บ่แน่บ่แน่ เฮ้ยดุนมึงก็ดู คำว่าน้ำลดต้องสิปลามันต้องเข้าไหม เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนครับ อุ้ยเต้นอยู่ครับผม พี่น้อง โดดกระโดดครับผมกระโดด โอ้พี่น้อง ใครแน่ใครแน่ครับ มือนี้ก็ได้ อยู่ครับ เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่ครับผม โอ้เอาปลาแง่งเขียวมาที่ก่อนครับพี่น้อง ใส่นี่เลยครับ พอได้อยู่เด้อทีนี้ครับ น้ำมันลดครับผม น้ำลดกระสุนพอ ลงมา ลงมา ลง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  เอ้ยปลาเข็งลงยากแท้ เคาะเคาะพี่น้องเคาะ เคาะเคาะ นะครับ อึ๊บ โอ้ยครับผม พี่น้อง เดี๋ยว ใส่ไปก่อนครับ ให้ไปดักไปก่อน อึ๊บ เดี๋ยวเด้อ น้ำมันลดมันก็จะถึงสิแหละครับผม มียังติดอยู่แน่น่ะ โอ้ยไปเก่งสิ บวกมาย่ำให้ออก <laughs> บวกครับผมบวกเดี๋ยว เอาไว้นี่แหละ อยู่นี่ก็ให้อยู่นี่ครับ <laughs> ตัวเดียวนึงดอก <coughs> ใส่ไปครับ ใส่ไปที่เก่าครับผมน้ำกำลังลง ตายยังยังอยู่นี่ปลาเค็งครับผม ไว้นี่เนี่ย ว้าพี่น้องใครได้กินพ่อได้กินครับ น้ำมันลดครับผม ไป ไปต่อไปต่อ ของแล้วของของ อันยาวของไผ่อะ ที่ใส่อยู่ตรงนั้นน่ะ บ่บู๊พี่น้องเพิ่นเอาอีกแล้วพ่อใหญ่เมิงเฮาก็ได้ หลุมผมบ่ถือดิ ครับอันนี้มันถือไส้ดิ <laughs> หลุมบ่ถือถือแต่ไส้ครับ เอามือนี้สูสีครับผมไหน นี่มือนี้สูสีกันครับเบิ่งเอา
แต่มัน รอดดี
เออสูสีครับมือนี้สูสี เออ เดี๋ยวเฮาสิมาลุ้นน้ำ อ่ามองรอบใหญ่เฮาอีกครับ โอ้ลืมเบิ่งหลุมครับ <laughs> สายใหญ่ให้หนี <coughs> ว่ามันบ่ขึ้นครับผม บ่ฮู้ว่าทางนี้เขาสิขึ้นบ่ บ่น่าขึ้นนะผมว่า เฮ้ย พี่น้อง ใหญ่หายออกไปมีปลามาขึ้นตรงแต่น้ำลดครับ ขึ้นตั้งถึงมันถึงตั้งหมู่บ้านนี่หมด ตั้งหมู่บ้านนี่ตายเด้อสิบอกให้ นั่นบอกแล้ว โอ้ยหมู่บ้านนี่ว่าอันบ่ขึ้นก็เลยบ่เบิ่งครับตายเสยเลยนะครับ พี่น้องเพชรปลาครับผม เอา เดี๋ยวมือแรงที่เฮ็ดแบบใหม่ครับ อึ๊บ มีน้ำลดแห้งพี่น้อง หลุมบ่ถือบ่เป็นหยัง เดี๋ยวหาวิธีใหม่ครับ หงายท้องผู้เวอร์อยู่ครับปลานิ่นครับผม ปลานิ่นปลานิ่น ปลานิ่นตายครับต้องใช้ถือแตะหมู่บ้านนี่ โอ้ยบ่ได้ออกมาค่ายยาก ไอ้ รถอันนั้นอยู่ครับ ไอ้เก็บเขา โอ้ยาก เอา รุ่นครับรุ่นเดี๋ยวสิแก้มัดก่อนครับ โอ้ยตายยังกระโดดจอกแจกจอกแจกอยู่ ขอหน่อยมั้ง <laughs> โดดอยู่ครับว่าเด็ก บ่ได้เขาใส่ก็มีครับอยู่ทั้งหน้าผม มียักตัวเนาะโดดจอกแจกจอกแจก ปลาสลิดครับผม แต่ตัวตายเป็นปลา ไอ้นั่น เอาเอาคือต้นจอกแจกจอกแจกแต่ปลาอีหยัง ฮะฮะพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยพี่น้อง กระโดดกระโดดครับผม อืมเอาเอาเอา มึงเอาครับ <laughs> ปลานิ่มตายครับเอา ไป ไหน ได้หลายเป็นได พี่น้องเฮ้ยเบิ่งดู ปลาสลิดครับมื้อนี้ ล้วนล้วนครับเบิ่งเอา นี่เต้นอยู่ดงเด้งดงเด้งอยู่นี่ครับ นี่ นี่ ปลาสลิดครับผม งามๆครับ โอ้มือนี้หมานถือว่ามือนี้มือหมานครับ ใส่รอบใส่ผุนตัวผุนก็ได้ครับผมรอบก็ได้ปลาสลิด ข้างมือไม่ปลาอย่างงามงามทุกคน ปลาตะอีสบปลาตะเพียนครับทั้งหมดครับผม มีตัวหนึ่งตัวบนใหญ่ดอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเต้นเต้นครับผม เอา เท่ครับ มา มือหนึ่งมือครับ ใหญ่กว่าสามนิ้ว <laughs> อุ้ยเบิ่งเอาครับผม แม่เบิ่งใหญ่เลยครับตัวนี้เบิ่งเอาอือ เพิ่นน่ะ โอ้ดิ้นดิ้นใส่ไว้ครับผม เดี๋ยวจะมาเบิ่งผลงานครับเดี๋ยวใส่ไว้ก่อนครับผม อวดผลงานครับผม <laughs> พี่น้องอวดผลงานครับเอามาอีกรอบนึงครับผม โอ้นซ่อนปลาสลิดแม่นี่เนาะแม่ใหญ่อีหลีครับผมนี่เบิ่งเอาครับนี่ ใหญ่อีหลีครับตัวนี้ สุดยอดเลยครับนี่เบิ่งเบิ่ง เอ้า ปลานิ่นตายตรงไหนถือแต่หมู่บ้านครับส่วนปลา อันนี้ไส้ครับผมหลุมบ่ถือพี่น้อง โอ้ยนี่ครับ เบิ่งเอาครับปลาไส้ครับปลาเข็งกำลังงามๆครับผมนี่ เออ แล้วให้พี่น้องเบิ่งข้างในก่อนปลาเข็ง อ่ะเบิ่งผลงานปลาเข็งครับ แม่งามๆครับผมนี่ นี่ครับผมปลาเข็งปลาคอ คอว่าคอน้อยครับปลาเข็งกากำลังเป็นนุ่ม ซ้ำนี่ครับ เอามือนี้ถือว่า คุ้มค่าครับหมานอยู่ครับผม แต่ว่าหลุมบ่ทันได้ หลุมจะไปหาวิธีเอาอีกครับ หลุมนี้เดี๋ยวไปเอาขี้ตุ่มมาใส่ครับผมอ้าวติดตามครับผมจบคลิปเลยครับ ในห้วยราชศิวะศรีแก้วครับผม ใส่ในนี้เลย อันเดียวกันเลยครับ เออ เอ้า ลงไปได้ไหมล่ะห่วย ไม่อยากลงครับ อึ๊บนี่ เอ้า ครับผมขอตัวกลับบ้านครับพี่น้อง ถือว่า มือนี้คุ้มค่าอยู่ครับ อืมได้หลายอยู่ครับผม เดี๋ยวหาวิธีเอากินปลาหลุมให้ได้โชว์ผลงานหลุมให้ได้ครับ ติดตามครับผมกลับบ้านแล้วครับผม สวัสดีครับผม อย่าลืมติดตามหลุมได้พี่น้อง หลายมือแล้วบ่ถือครับแต่เพิ่งทำบัตรประเทศมานี่ <laughs> ไปกลับบ้านครับผมมา โอ้ แม่แน่บ่ล่ะนี่ แม่แน่บ่ล่ะนี่ อึ๊บ